สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คนเป็นแสนๆเลยนะ มารวมตัวกันที่เดียวเพื่อจะเปลี่ยนศาสนาพร้อมกันหมดเลย โอ้โห นี่คือ การเปลี่ยนศาสนาครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่มีบันทึกไว้เลยนะครับ เกิดที่อินเดีย
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่ทรงพลังมากๆค่ะ แล้วศูนย์กลางของวันนั้นเลยนะคะ ก็คือที่ซาภูมิที่เมืองนาคปุระ รัฐมหาราชระ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ละค่ะ
ครับ ทีกษาภูมิ
ที่นี่คือที่ที่ดร.อัมเบดการ์ ท่านเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญอินเดียคนสำคัญเลยนะ ท่านนำคนตามท่านเนี่ยหลายแสนคน เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ ปี 1956 ค่ะ
ครับผมสำหรับการคุยเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ยเราก็มีข้อมูลหลายอย่างเลยทั้งจากบันทึกประวัติศาสตร์ บทความวิชาการมีข้อมูลสารานุกรมด้วย แล้วก็พวกข้อมูลท่องเที่ยวก็นำมาประกอบกันครับ จะได้เห็นภาพรวมจากหลาย ๆ มุม
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ พยายามจะกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาว่าทำไมที่นี่ถึงสำคัญขนาดนี้ สถาปัตยกรรมมันบอกอะไรเราบ้าง แล้วก็แน่นอนค่ะ บทบาทของดร.อัมเบดการ์กับการฟื้นพุทธศาสนาในอินเดียยุคใหม่ โดยเฉพาะกับกลุ่มดาลิตที่ ครั้งหนึ่งเคยถูกกดขี่มากๆ จากระบบวรรณะ
โอเคครับ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวดร.อัมเบดการ์ก่อนเลย ท่านเกิดในวรรณะดาลิต หรือที่สมัยก่อนนู้นๆเขาเรียกจันทานเลยนะครับ ซึ่งแบบถือว่าต่ำสุดในสังคมฮินดูเลย ชีวิตท่านนี่เจอการแบ่งแยกกีดกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ตรงเรื่องการถูกเรื่องปฏิบัติเนี่ยมันฝังใจมากจริง ๆ ค่ะ ลองนึกดูนะคะ เด็กคนหนึ่งต้องนั่งแยกกับเพื่อน ห้ามไปแตะต้องน้ำในบ่อสาธารณะ คือแม้กระทั่งเรียนจบสูงๆนะคะ ปริญญาเอกจากโคลอมเบียจากลอนดอน กลับมาอินเดียก็ยังเจอค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เพื่อนร่วมงานก็รังเกียจ บางทีก็โดนไล่ออกจากที่พัก แค่เพราะวรรณะต่ำกว่า อะไรแบบนี้ค่ะ
คือการถูกตีตราตั้งแต่เกิดนี่มันแผลมันลึกจริง ๆ นะครับ แต่ก็น่าทึ่งนะ ที่ประสบการณ์แย่ๆ พวกนี้ไม่ได้ทำให้ท่านยอมแพ้ไป แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้ท่านตัดสินใจครั้งใหญ่เลยในปี 1935
ถูกต้องค่ะคำประกาศที่ว่า แม้ข้าพเจ้าจะเกิดเป็นฮินดู แต่ข้าพเจ้าจะไม่ตายในฐานะฮินดู
อันนี้มันไม่ใช่แค่แบบบ่นเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่มันคือแถลงการทางการเมืองสังคมที่แรงมาก เป็นการบอกเลยว่าโครงสร้างความเชื่อเดิมๆที่มันค้ำจุนความไม่เท่าเทียมเนี่ย ท่านไม่เอาแล้ว
ปฏิเสธเลย
ค่ะ แล้วก็ประกาศว่าทางรอดเดียวจากการกดขี่นี้คือต้องออกจากศาสนาเดิม
แต่ท่านก็ไม่ได้ปุ๊บปั๊บเลือกทางใหม่เลยใช่ไหมคะ เห็นว่าท่านใช้เวลาศึกษาเยอะมาก นี่แสดงถึงความเป็นนักวิชาการจริง ๆ
แน่นอนค่ะ ท่านศึกษาละเอียดมาก ทั้งอิสลาม คริสต์ ซิก แล้วก็พุทธ คือดูหมดเลย สุดท้ายท่านก็มาเลือกพุทธศาสนาค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือ หลักความเสมอภาคที่พุทธเนี่ยปฏิเสธระบบวรรณะชัดเจน แล้วก็เรื่องการเน้นปัญญาเมตตาธรรม ซึ่งท่านมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ที่จะยกระดับชีวิตคนได้ แล้วทำไมต้องเป็นเมืองนาคปุระล่ะครับ มันมีอะไรพิเศษ
อันนี้ดรอัมเบดการท่านให้เหตุผลว่า นาคปุระเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ กับคนกลุ่มที่เรียกว่านาค ในสมัยโบราณนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นกลุ่มคนที่เคยนับถือพุทธ แล้วก็สนับสนุนพุทธศาสนามากๆ ในยุคแรก ๆ การเลือกที่นี่ก็เลยเหมือนกับเป็นการฟื้นความเชื่อมโยงกับรากเดิมของพุทธในดินแดนนี้
อ๋อเป็นการเลือกที่มีนัยยะเชิงสัญลักษณ์ แต่ว่าไอ้เรื่องความเชื่อมโยงกับชาวนาคโบราณเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับทั่วไปในทางประวัติศาสตร์ หรือว่าเป็นมุมมองเชิงสัญลักษณ์ที่ดร.อัมเบดการท่านยกขึ้นมาเพื่อสร้างพลังให้การเคลื่อนไหวมากกว่าครับ
อืมคำถามดีค่ะ คือเรื่องชาวนาคกับพุทธในยุคแรก ๆ เนี่ย ก็พอมีหลักฐานอยู่บ้างนะคะ ทางโบราณคดี บันทึกอะไรพวกนี้ แต่การจะเชื่อมโยงตรงๆ กับเมืองนาคปุระเลย แล้วก็การตีความของดรอัมเบดการเนี่ยก็อาจจะมีส่วนที่เป็นการให้ความหมายเชิงสัญลักษณ์ เพื่อสร้างพลังสร้างความชอบธรรมให้การเคลื่อนไหวด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ของขบวนการทางสังคมนะคะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการผสมผสานกันไป ทีนี้มาถึงจุดสำคัญที่สุดคือวันที่ 14 ตุลาคม 1956 วันนั้นมันพิเศษยังไงครับ
วันที่ 14 ตุลาที่ท่านเลือกเนี่ยไม่ใช่วันมั่วๆนะคะ แต่มันตรงกับวันอโศกวิชัยทัศมิพยี ซึ่งตามธรรมเนียมเขาเชื่อกันว่า เป็นวันคล้ายวันที่พระเจ้าอโศกมหาราช ประกาศตัวเป็นพุทธมามกะ หลังจากสงครามกลิงขะที่แบบโอ้โหเลือดนองแผ่นดินนะคะ
อ๋อ เชื่อมโยงกับพระเจ้าอโศกเลย
ใช่ค่ะ การเลือกวันนี้ก็เหมือนเป็นการเทียบว่าเหตุการณ์ของท่านเนี่ยยิ่งใหญ่และสำคัญเหมือนกับการเปลี่ยนศาสนาครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์อินเดียเลย
เป็นการสร้างความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์เลยนะ และพิธีวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
เริ่มจากดรอัมเบดกากับภรรยา คือคุณหมอซอวิตาอัมเบดกานะคะ ท่านเข้ารับไตรสรณคม รับศีลห้าจากพระภิกษุชาวพม่าที่อายุมากแล้ว ชื่อมหาสทวีรจันทรมณี ท่านเดินทางมาจากกุสินาราเลยนะ ที่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะคะ บรรยากาศวันนั้นคงจะแบบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เต็มไปด้วยความหวังของคนมากมายเลย
แล้วหลังจากนั้นก็คือภาพของคนเป็นแสนๆที่มารอเข้าร่วมพิธีใช่ไหมครับ ตัวเลขนี่เห็นมีหลายแหล่ง บ้างก็ว่า 400,000 500,000 600,000 แต่ไม่ว่าจะเท่าไหร่มันก็เยอะมากๆ มาก ๆ จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เยอะมหาศาล หลังจากท่านรับศีลแล้วเนี่ย ดรอัมเบดกาก็เป็นผู้ให้ไตรสรณคม ศีลห้า แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ เลยคือคำปฏิญาณ 22 ข้อ ให้กับคนหลายแสนที่รออยู่ตรงนั้น คำปฏิญาณนี้แหละค่ะ คือหัวใจเลย
คำปฏิญาณ 22 ข้อ เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับ มันต่างจากรับศีลปกติยังไง
ต่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่รับหลักปฏิบัติใหม่นะ แต่มันคือการประกาศตัดขาดจากรากความเชื่อเดิมที่กดขี่พวกเขามานาน ส่วนแรกของคำปฏิญาณคือ การปฏิเสธชัดๆ เลยค่ะ ว่าไม่เชื่อ ไม่บูชาเทพเจ้าฮินดูองค์หลักๆ พรหมวิษณุ ศิวะ แล้วก็องค์อื่นๆ อย่างราม กฤษณะ คางโงรี คณปติ
ปฏิเสธหมดเลย
ค่ะ ไม่เชื่อเรื่องอวตาร ไม่ทำพิธีแบบฮินดู คือเป็นการปฏิเสธโครงสร้างศาสนาที่ให้ความชอบธรรมกับระบบวรรณะแบบตรงๆเลย
โอ้โห แรงชัดเจนมาก แล้วส่วนที่2ล่ะครับ
ส่วนที่ 2 คือการยืนยันค่ะ ยืนยันว่าจะยอมรับหลักพื้นฐานของพุทธ คือเชื่อว่าคนเราเท่าเทียมกัน และจะพยายามสร้างความเสมอภาค จะทำตามอริยมรรคมีองค์ 8 บำเพ็ญบารมี 10 อย่าง จะมีเมตตาต่อทุกชีวิต แล้วก็จะรักษาศีลห้าให้ดี การปฏิเสธของเก่า แล้วก็ยืนยันของใหม่เนี่ย มันคือการทลายกรอบคิดเดิมๆแล้วสร้างตัวตนใหม่บนฐานของความเท่าเทียมค่ะ
การประกาศปฏิเสธเทพเจ้าความเชื่ออย่างเปิดเผยเป็นทางการขนาดนั้น ในสังคมอินเดียยุคนั้นต้องถือว่ากล้าหาญสุดๆเลยนะครับ มันส่งผลกระทบหรือสร้างแรงกระเพื่อมยังไงบ้างครับตอนนั้นเลย
แน่นอนค่ะ สั่นสะเทือนมาก ทั้งในหมู่ฮินดูที่เคร่งๆหน่อย เขาก็มองว่าเป็นการลบหลู่ดูหมิ่น แล้วก็ในหมู่นักการเมืองชนชั้นนำแต่ว่าสำหรับชาวทลิตเองแล้วเนี่ย มันคือการประกาศอิสรภาพทางใจ ทางสังคมครั้งใหญ่เลย เป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่า เออ เราก็มีที่ยืนมีศักดิ์ศรีได้เหมือนกัน
ครับผม
แล้วเหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ ที่ถือเป็นจุดกำเนิดอย่างเป็นทางการเลย ของขบวนการพุทธแบบใหม่ที่เรียกว่าหน่วยยาน
นวายาน หน่วยยานใหม่ คำนี้ดรอัมเบดการ์ท่านตั้งใจจะสื่อถึงอะไรครับ มันต่างจากพุทธแบบเดิมๆยังไง
ความต่างหลักๆ เลยอยู่ที่เป้าหมายค่ะ หน่วยยานที่ดรอัมเบดกาตีความแล้วก็นำเสนอเนี่ย จะเน้นไปที่การใช้หลักธรรมพุทธ โดยเฉพาะเรื่องความเสมอภาค ปัญญา กรุณา มาเป็นเครื่องมือในการปฏิวัติสังคม แล้วก็ปลดแอกผู้คนจากการกดขี่ของระบบวรรณะในโลกปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
เน้นที่นี่เดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ มันเลยให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การใช้เหตุผลมากกว่าที่จะไปเน้นเรื่องเวียนว่ายตายเกิด หรือการหลุดพ้นแบบเชิงอภิปรัชญา เหมือนพุทธนิกายอื่น ๆ ที่มีอยู่แล้ว
อืม การตีความพุทธโดยเน้นการปฏิวัติสังคมเป็นหลักแบบนี้ มันทำให้เกิดความตึงเครียด หรือมีข้อถกเถียงกับชาวพุทธกลุ่มอื่นๆ ในอินเดียหรือต่างประเทศบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะนักวิชาการหรือชาวพุทธบางกลุ่มก็อาจจะมองว่า เอ๊ะโนยานี่ลดทอนมิติทางจิตวิญญาณ หรือการปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นส่วนตัวไปหรือเปล่า แต่สำหรับคนที่สนับสนุนโนยานะคะ เขาก็มองว่านี่แหละคือการเอาแก่นแท้ของพุทธมาใช้กับปัญหาที่มันเร่งด่วนที่สุดของอินเดียตอนนั้น คือความไม่เท่าเทียม
ก็คือบริบทมันสำคัญ
ใช่ค่ะ แล้วดรอัมเบดกาเองท่านก็มองว่าการแก้ปัญหาสังคมนี่แหละ คือการปฏิบัติธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งเลย
น่าสนใจครับ เอาล่ะ จากเหตุการณ์สำคัญมาดูที่ตัวสถานที่ที่เป็นอนุสรณ์กันบ้าง คำว่าทีกษาภูมินี่แปลตรงๆว่าอะไรนะครับ
ทีกษาค่ะ หมายถึงการรับเข้าสู่ศาสนาหรือการเริ่มต้นใหม่ทางจิตวิญญาณ ส่วนภูมิก็คือแผ่นดินสถานที่รวมๆกันทีกษาภูมิก็คือแผ่นดินแห่งการเริ่มต้นใหม่ทางศาสนา หรือสถานที่แห่งการเปลี่ยนศาสนานั่นเองค่ะ
อ๋อ ที่แห่งการเริ่มต้นใหม่ แล้วตัวสถูปใหญ่ ๆ ที่เราเห็นทุกวันนี้ล่ะครับ สร้างขึ้นมายังไง
การก่อสร้างจริง ๆ เริ่มหลังดรอัมเบดการาท่านเสียไปแล้วนะคะ เริ่มปี 1978 แล้วก็ใช้เวลาสร้างนานพอสมควรเลยค่ะ กว่าจะเปิดเป็นทางการได้ก็ปี 2001 ตอนนั้นประธานาธิบดี KR นารายณันเป็นคนมาเปิด สถาปนิกที่ออกแบบคือคุณเชโอดานเมาค่ะ
สถาปัตยกรรมดูยิ่งใหญ่มีเอกลักษณ์มากนะครับ เห็นว่าได้แรงบันดาลใจจากสถูปสารจีด้วย
ใช่ค่ะ รูปทรงโดม ครึ่งวงกลม กับประตูทางเข้าสี่ทิศที่คล้ายๆ ซุ้มโตรณะ อันนั้นมาจากสารจีจริง ๆ แต่จุดที่ทำให้ทีกษาภูมิไม่เหมือนใครเลยคือข้างในมันกลวงค่ะ
เอ้า กลวงเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถือเป็นสถูปทรงกลวงที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย การออกแบบให้ข้างในกลวงเนี่ย ก็อาจจะสื่อถึงความเปิดกว้าง ไม่ปิดกั้น หรือการเป็นพื้นที่ให้คนให้ชุมชน เข้ามาใช้งานมาทำกิจกรรมร่วมกันได้จริง ๆ
การเลือกสร้างเป็นรูปทรงสถูป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์พุทธที่เก่าแก่มากๆเลย มันมีความหมายพิเศษไหมครับสำหรับขบวนการหน่วยยาน ที่ดูจะเน้นความทันสมัย เหตุผลอะไรแบบนี้
นั่นเป็นประเด็นที่น่าคิดค่ะ คือการเลือกรูปทรงสถูปเนี่ย มันเป็นการเชื่อมโยงชัดๆเลยกับประวัติศาสตร์พุทธที่ยาวนานในอินเดีย เป็นการบอกว่ากระบวนการนี้ไม่ใช่ของแปลกแยกนะ แต่เป็นการสืบทอด ฟื้นฟูมรดกของชาติ แต่ในขณะเดียวกัน การออกแบบให้ข้างในมันกลวง ใช้งานได้จริง มันก็สะท้อนแนวคิดแบบเนื้อยาน ที่เน้นประโยชน์ใช้สอย เน้นการเป็นศูนย์กลางชุมชน ไม่ใช่แค่เป็นวัตถุบูชาทึบๆแบบสถูปโบราณส่วนใหญ่
เข้าใจเลย แล้วในโถงกลมๆนั้นมีอะไรสำคัญบ้างครับ
ชั้นล่างเป็นโถใหญ่เลยค่ะ ตรงกลางมีพระพุทธรูป ซึ่งอันนี้ก็พิเศษนะ เป็นของขวัญจากกลุ่มนักศึกษาไทยที่เคยไปเรียนที่นาคปุระมอบให้ค่ะ นอกจากนั้นก็มีส่วนที่เป็นห้องสมุด รวบรวมงานเขียนของดรอัมเบดกา หนังสือเกี่ยวกับพุทธ แล้วก็มีนิทรรศการภาพถ่าย เล่าเรื่องพุทธประวัติ ชีวิตดรอัมเบดกาด้วย ส่วนที่อยู่เหนือโถงขึ้นไป ก็เป็นพื้นที่ใต้โดมใหญ่ ๆ เลยค่ะ
นอกจากตัวสถูปแล้ว มีส่วนอื่น ๆ อีกไหมครับ รอบ ๆ บริเวณนั้น
มีค่ะ ด้านหน้าสถูปจะมีวิหารเล็กๆ มีพระพุทธรูปสำริดอยู่ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่านำกิ่งพันธุ์มาจากต้นที่สืบมาจากต้นเดิมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่เมืองอนุราธปุระศรีลังกาเลยนะคะ เหมือนนำสัญลักษณ์การตรัสรู้มาไว้ที่นี่ ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ทางสังคมด้วย
โอ้โห ครบเลยนะครับ ทั้งความหมายประวัติศาสตร์ สังคม สัญลักษณ์ และปัจจุบันล่ะครับดีกชาภูมิมีความสำคัญยังไงบ้าง
ปัจจุบันที่นี่คือศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นที่แสวงบุญที่สำคัญมาก ๆ แห่งหนึ่งของอินเดียเลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับชาวพุทธโนยาน แล้วก็คนที่นับถือดรอัมเบริกา ในวันครบรอบพิธีเปลี่ยนศาสนา ที่เรียกว่า ธรรมจักรประวัตนดิน ช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีเนี่ย โหคนมาเป็นล้านๆเลยนะคะ
เป็นล้านบรรยากาศคงจะแบบพลังเยอะน่าดูเลยนะครับ
ทางสังคม การต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นคน ซึ่งเป็นมรดกความคิดที่ดรอัมเบดกาท่านทิ้งไว้ให้ค่ะ
แล้วใครไปที่นี่ส่วนใหญ่ครับ กลุ่มคนแบบไหน
หลากหลายมากค่ะ หลักๆก็คือชาวพุทธในยาน คนที่ศรัทธาท่านดรอัมเบดกา แต่ก็มีนักวิชาการ นักศึกษาที่สนใจประวัติศาสตร์สังคม การเมืองอินเดีย นักท่องเที่ยวทั่วไปที่สนใจสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม หรือแม้แต่คนที่แค่อยากไปหาความสงบก็ไปกันเยอะค่ะ เดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวเชิงมรดกวัฒนธรรม การศึกษาที่เกี่ยวกับที่นี่ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ
มีเกร็ดหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วว่าน่าสนใจมาก คือเรื่องที่ว่าในวันงานประจำปีเนี่ยมีการขายหนังสือเยอะมากๆๆๆๆจนเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนแก่นของขบวนการนี้ได้ดีมากเลย ช่วงวันงานนะคะ จะมีแผงหนังสือเป็นร้อยๆ แผงเลย ขายหนังสือทุกแนว โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับดรอัมเบดกาพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์ การเมืองสังคม มีทั้งภาษาท้องถิ่น ภาษาอังกฤษ เขาว่ากันว่ายอดขายหนังสือช่วงนั้นถล่มทลายเลย
โห
การให้ความสำคัญกับหนังสือความรู้แบบนี้ค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับแนวคิดของดรอัมเบดกาที่ท่านเชื่อว่าการศึกษาปัญญานี่แหละ คืออาวุธสำคัญที่จะปลดปล่อยคนจากการกดขี่ได้
เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนจริง ๆ ครับ
เอาละครับ เราได้คุยเจาะลึกเรื่องราวของดีกชาภูมิกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่การต่อสู้ของดรอัมเบดการ์เหตุการณ์เปลี่ยนศาสนาครั้งประวัติศาสตร์ จนมาถึงความสำคัญของอนุสรณ์สถานแห่งนี้ในปัจจุบัน
ค่ะ สิ่งที่เราเห็นก็คือมรดกที่มันทรงพลังมาก ๆ ของดรอัมเบดการ์ที่กล้าท้าทายระบบวรรณะถึงรากถึงโคน แล้วก็เป็นการจุดประกายให้พุทธศาสนากลับมามีความหมายอีกครั้งในอินเดีย ผ่านมุมมองแบบนูย่าน ที่เน้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสังคม ความเสมอภาคเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ
และจากที่เราคุยกันไปว่าแนวทางหน่วยยานของดรอัมเบดการ์เนี่ยมีจุดเน้นที่ต่างออกไป คือมุ่งไปที่การแก้ปัญหาสังคม การปลดแอก มากกว่าเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดที่เป็นแกนในพุทธแบบดั้งเดิมหลาย ๆ สายนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือลักษณะเด่นที่ทำให้หน่วยยานมีความเฉพาะตัวมาก ๆ
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ชวนให้คิดต่อเหมือนกันว่า การที่ดรอัมเบดการ์ตีความแล้วก็ปรับเปลี่ยนพุทธศาสนาให้มันตอบโจทย์ปัญหาสังคมอย่างเข้มข้นในยุคสมัยของท่านแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการที่ศาสนาหรือระบบความเชื่อต่างๆ เนี่ย มันสามารถปรับตัวเปลี่ยนแปลงหรือถูกตีความใหม่ เพื่อจะมารับมือกับความท้าทายปัญหาร่วมสมัยได้บ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ มันชี้ให้เห็นเลยว่า ศาสนาไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งตายตัวนะ แต่สามารถถูกตีความ ถูกปรับเปลี่ยนพลวัตไปตามบริบทสังคม ยุคสมัยได้เสมอ กรณีของนวยานี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆว่า หลักธรรมคำสอนสามารถกลายเป็นเครื่องมือเพื่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเมืองได้ยังไง แล้วมันก็เปิดพื้นที่ให้เราได้คิดต่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับปัญหาสังคม ในมิติที่หลากหลายต่อไปได้อีกเยอะเลยค่ะ
เคยได้ยินเรื่องราวของอนุสรณ์สถานที่ที่แห่งหนึ่งในอินเดียไหมครับ คือมันไม่เหมือนที่ไหนเลย ภายนอกเนี่ยคือสถาปัตยกรรมหินอ่อนสีขาวที่สวยงามอลังการมาก แต่เบื้องหลังความงามนั้นนะครับ คือเรื่องราวของการปฏิวัติทางความเชื่อครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว นี่แหละครับ เรื่องราวของทีวรักชภูมิ คือถ้าเราไปอยู่ใจกลางประเทศอินเดียเนี่ย เราจะเจอกับสถูปทรงโดมขนาดมหึมาที่สร้างจากหินอ่อนกับหินทรายสีขาวล้วนๆเลย มันยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ เรื่องราวเบื้องหลังความสวยงามอลังการนี้ มันคืออะไรกันแน่ แล้วจุดที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่โบราณสถานเก่าแก่อายุเป็นพันๆปีนะครับ แต่เพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อปี 2001 นี่เอง คำถามก็คือ มันต้องเป็นเหตุการณ์สำคัญอะไรในยุคของเรา ที่ยิ่งใหญ่ขนาดที่ต้องสร้างสถาปัตยกรรมระดับนี้ขึ้นมาเพื่อจารึกไว้ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นในวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งครับ วันที่ถูกเรียกว่า วันแห่งการเปลี่ยนศาสนา ที่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อินเดียยุคใหม่เลย คือมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่มันคือการปฏิวัติที่เปลี่ยนชีวิตคนเป็นแสนแสนคน ภายในวันเดียว 600,000 คนครับ 600,000 คน ลองนึกภาพตามนะครับ พลังของผู้คนมหาศาลขนาดนี้ที่มารวมตัวกันในวันเดียวกัน ด้วยเป้าหมายเดียวกันเลยคือ ทิ้งตัวตนเก่า แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ นี่คือสเกลของการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ครับ แต่ว่าการปฏิวัติครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับนะครับ มันคือการเดินทางที่ใช้เวลายาวนานกว่า 20 ปีเลยทีเดียว คือเริ่มจากคำประกาศกร้าวในปี 1935 แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในปี 1956 และสุดท้ายก็คือการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นพยานในปี 2001 แล้วใครล่ะ คือผู้นำ คือคนที่มีวิสัยทัศน์ที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคนนั้นก็คือดร. บีอาร์ อัมเบดการ์หรือที่หลายคนเรียกกันว่าบาบาซาเฮบ ท่านเป็นหนึ่งในบิดาผู้ก่อตั้งประเทศอินเดียยุคใหม่เลยนะครับ เป็นทั้งคนร่างรัฐธรรมนูญ เป็นรัฐมนตรี แต่บทบาทที่สำคัญที่สุดของท่าน ก็คือการเป็นผู้นำที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อต่อสู้เรียกร้องความเท่าเทียมให้กับคนที่ถูกกดขี่ ข้าพเจ้าเกิดเป็นฮินดู แต่ข้าพเจ้าจะไม่ตายในฐานะฮินดู โอ้โห นี่เป็นคำประกาศที่ทรงพลังมากนะครับ มันสรุปความเจ็บปวดทั้งชีวิตของท่าน ที่ต้องเผชิญกับการถูกกดขี่จากระบบวรรณะที่มันไม่ให้ค่าความเป็นคน แล้วคำพูดนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการออกเดินทางแสวงหาหนทางสู่การปลดปล่อย แล้วการตัดสินใจเปลี่ยนศาสนาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ท่านใช้เวลาหลายปีเลยในการศึกษาศาสนาหลักๆ ทั่วโลก และในที่สุดก็มาเจอคำตอบในพุทธศาสนาครับ ซึ่งเป็นศาสนาที่ปฏิเสธเรื่องการแบ่งชั้นวรรณะมาแต่กำเนิด แล้วก็เน้นเรื่องความเท่าเทียมของมนุษย์ทุกคน และการใช้ปัญญาของตัวเองเป็นที่พึ่ง และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของพุทธศาสนารูปแบบใหม่ ที่เรียกว่านวยาน ซึ่งแปลว่ายานพาหนะใหม่ แล้วมันต่างจากของเดิมยังไง มาดูกันครับ หัวใจหลักของหน่วยยานเลยนะครับ คือการตีความพุทธศาสนาให้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาสังคมแบบจริง ๆ จังๆ เลย ซึ่งก็คือการทลายกำแพงเรื่องวรรณะ โดยการตัดเรื่องราวเหนือธรรมชาติ หรือพิธีกรรมที่ซับซ้อนออกไป แล้วมุ่งไปที่แก่นแท้จริง ๆ นั่นก็คือความเสมอภาคและปัญญา นี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดแบบพลิกฝ่ามือเลยนะครับ คือเปลี่ยนจากสังคมที่ผูกมัดคนไว้กับสถานะที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไปสู่สังคมที่เชื่อว่าทุกคนเท่าเทียมกัน แล้วก็เปลี่ยนจากการต้องพึ่งพาพิธีกรรมต่างๆ ไปสู่การพัฒนาตัวเองด้วยสติปัญญาของตนเองล้วนๆ คำปฏิญาณ 22 ข้อนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นคำประกาศอิสรภาพเลยครับ มันคือการบอกว่า โอเค เราจะตัดขาดจากความเชื่อเดิมๆที่เคยพันธนาการเราไว้อย่างสิ้นเชิง แล้วในขณะเดียวกันก็จะโอบรับหลักการใหม่ ซึ่งก็คือความเสมอภาค ความเมตตา และการพึ่งพาตัวเอง เอาละครับ นั่นคือเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในปัจจุบันทีสาภูมิมีความสำคัญยังไงบ้าง ทุกวันนี้ทีสาภูมิไม่ได้เป็นแค่อนุสรณ์สถานเงียบๆนะครับ แต่กลายเป็นศูนย์กลางที่มีชีวิตชีวามากๆ ดึงดูดคนเป็นล้านๆคนต่อปีเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้แสวงบุญนะครับ ยังมีนักท่องเที่ยว นักศึกษา แล้วก็ใครก็ตามที่อยากจะมาสัมผัสพลังของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมด้วยตัวเอง แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือความหลากหลายของผู้ที่มาเยือนนี่แหละครับ คือเกือบครึ่งหนึ่งเป็นผู้แสวงบุญที่มาด้วยศรัทธานะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ยังมีทั้งนักท่องเที่ยว นักศึกษาแล้วก็นักวิจัยด้วย นี่มันก็เป็นเครื่องยืนยันเลยนะครับว่าทิกษาภูมิได้กลายเป็นมรดกที่สำคัญสำหรับคนทุกกลุ่มจริง ๆ คำพูดของชวาหาราลันเนรู นายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียเนี่ย ผมว่ามันสรุปมรดกของดรแอมเพกรได้ดีที่สุดเลย ท่านไม่ได้เป็นแค่ผู้นำของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ท่านคือสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรมของคนทุกคน และสุดท้ายทีสาภูมิก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้พวกเราได้ขบคิดกันนะครับ ว่าสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยจะสามารถเป็นทั้งสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด และในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนแสงสว่างแห่งความหวังถึงอนาคตที่เท่าเทียมได้อย่างไร นี่คือมรดกที่ท้าทายความคิดของเรา แล้วก็ยังคงส่งเสียงดังก้องอยู่ในสังคมอินเดียและทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ครับ